ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบพ้อกับช่อง สดใส อินดี้อีกคือเก่าครับ เมื่อวานล้างบ่อไปครับมื้อนี้ก็สิมา ปล่อยน้ำนะครับ ปรับ สภาพน้ำในบ่อครับ เอาต้นกล้วยใส่ครับ ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำ เรียบร้อยครับ ต้นกล้วยสับลงเรียบร้อย ทิ้งไว้อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆครับ จังสิล้างอีกทีหนึ่งครับ บ่อนี้ปล่อยน้ำเต็มแล้วครับ แช่ไว้ หนึ่งอาทิตย์ครับ ตอนนี้เตรียมสามบ่อครับ มีอีกบ่อหนึ่งปล่อยน้ำลงแล้ว ครับก็ มาเบิ่ง บ่อปลานะครับ แช่ กล้วยไว้นะครับ หนึ่งคืนผ่านไป สีน้ำก็สิ เป็นน้ำจากธรรมชาตินะครับน้ำสา บ่แม่นน้ำบาดาลนะครับ การใส่น้ำบาดาลมันก็ มีต้นทุนขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้เราเสียแต่ค่าไฟดูดน้ำจากสาขึ้นมาครับ ก็ตัดต้นกล้วยแช่ไว้เป็นอาทิตย์ครับ อันนี้ก็มื้อแรกนะครับ มาถ่ายให้เบิ่ง อันนี้บ่อแรกครับ บ่อสองอยู่พุ่นครับ บ่อ อันนี้บ่อสามครับ ก็เริ่มปล่อยน้ำใส่ครับ ก็เตรียมความพร้อมก่อนครับจัง เอาปลามาปล่อยนะครับเนาะ การตายของปลามันก็สิ ลดน้อยลงนะครับ จั่งใดก็ ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ว่า มันสิเป็นจั่งใดการเลี้ยงปลาในบ่อปูนนะครับ ขนาดของบ่อก็ สองคูณสี่ครับ จั่งใดก็ฝากติดตาม ช่อง น้องใหม่นำแหน่เด้อครับ ช่องสดใสอินดี้ครับ มื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงหยัง สิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับ